ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาดักหนูนานะครับรถเราจอดอยู่นู้นนะครับตรงห้างนะครับ เรามาเดินป่าข้าวที่เขาเกี่ยวข้างๆไปนะครับ เหนื่อยนะครับเดินกว่าจะมาถึงนะครับแล้วเราก็เจอ รูหนูแล้วนะครับนี่ครับ ขุยใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะขุยใหญ่ๆเลย โอเคเดี๋ยวเราดักหนูกันเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็ดักบริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นเหมือนมันเกาะกลางๆนะ นานะครับ ไว้5-6หลังครับเดี๋ยวเราไปหาหมายต่อไป นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นเท่าที่มีปลวกนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็ได้ดัก ตรงนี้ที่อยู่กลางนานะครับประมาณ 3-4 หลังนะครับเดี๋ยวเราหาหมายต่อไปกัน ครับผมบ่วงเราเอามา40หลังนะครับรถจอดโคตรไกลเลยครับ ตอนนี้เหลือประมาณ 6-7 หลังนะ โอเคเดี๋ยวเรา ดักวนไปที่รถแล้วค่อยมาดู โซนนี้นะครับมาดูโซนนี้ที่เขาเกี่ยวข้าวนะครับเดี๋ยวเราไปเอารถมาใกล้ๆกันครับ เอาแค่หมดบ่วงแล้วค่อยกลับไปเอาที่รถครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผม เราก็ได้ดักบริเวณนี้นะครับ สองเกาะย่อมๆอยู่กลางนานะครับ สองเกาะน้อยๆนะครับแต่40หลังนะครับ ล้อมไปหมดแล้วนะครับข้าวเขาก็ยังเกี่ยวไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาไม้ต่อไปเดี๋ยวเจอกัน ครับผม เราก็ดักข้างป่ามะม่วงตรงนี้ประมาณ10กว่าหลังนะครับ บ่วงหมดพอดีถึงสุดเขตพอดีนะครับ ตอนนี้ก็เหลือบ่วงประมาณ40หลังครับ เดี๋ยวไปหาที่นั่งพักก่อนครับเดี๋ยวคิดว่าเราจะไปตรงไหนต่อดีเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็หาห้างนั่งพักเลยนะครับ ขอพักหน่อยก่อนครับโอ้ไม่ไหว เดินตั้งแต่บ่ายโมงตอนนี้ ก็4 โมงเย็นละ หวยใกล้ออกละ พักสักหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยไปลุยกันต่อเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็ดักคันนี้ไปนะครับยาวไปโน่นนะครับก็เกือบ20หลังเหมือนกันครับตอนนี้เหลือบ่วงประมาณ20หลังครับแต่หมดแรงแล้วครับไม่รู้จะเดินไปไหนต่อเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า3 ทุ่มเจอกัน ครับผมก่อนออกไปยามหนูนะครับเราก็ต้องเติมดีกรี
ความหมายไม่ต่างกัน ฉันต้องลุกไปทำงาน
เดี๋ยว3 ทุ่มเจอกัน ครับผม ได้เวลาออกมายามหนูนะครับยามบ่วงแรกก็ขาดเลยนะครับ นี่นะครับบ่วงขาดนะครับลวดขาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ่วงต่อไปกันครับ จุดแรกประมาณ5หลังนะครับขาดไป1นะครับตอนนี้เรามาถึงจุดที่2ที่เราดักนะครับ ดูสิเราจะได้ตัวไหมเดี๋ยวเจอกัน มาแล้วครับตัวแรกของค่ำคืนนี้เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่2มาแล้วจ้า เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่3มาแล้วครับหนูแปลงนะครับหนูแปลงเดี๋ยวเจอกัน ขาดเป็นอันที่สองนะครับ เจอหนูแปลงใหญ่นะครับ ขาดอีกแล้ว เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สี่จ้า เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สี่มาแล้วจ้า เดี๋ยวเจอกัน ได้มาอีกหนึ่งแต้มจ้า เดี๋ยวเจอกัน ครับผม ขาดเป็นหลังที่สามแล้วครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ หนูแปรง เดี๋ยวเจอกัน ครับผม ค่ำคืนนี้เราคงได้เพียงเท่านี้นะครับ เหลืออีกสองสามหลังนะครับ ดังนั้นดักเผื่อไว้ ไม่มั่นใจจะได้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปยอดกันที่บ้าน เดี๋ยวเจอกัน ครับผม เราก็กลับมาถึงบ้านนะครับ สรุปยอดคืนนี้เราได้เจ็ดตัวนะครับ เป็นหนูแปรงนะครับ นี่หนูแปรงนะครับ โอเค ได้ไซส์อยู่นะครับ ตอนเช้าลุ้นใหม่ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ เดี๋ยวเจอกัน ครับผม สวัสดียามเช้าครับ ตื่นสายไปหน่อยนะครับ ก็ถึงเวลายามหนูนะครับ แล้วก็มาแล้วจ้า สองตัวแรก เดี๋ยวเจอกัน มาแล้วจ้า ตัวที่สาม เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สี่จ้า เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่ห้าครับ ครับผม มาดูนะครับ นี่เจาะรูใหม่เพียบเลยนะครับ หลังจากที่เราดักบริเวณนู้นนะ เราดักบริเวณนู้น ตอนนี้มาเจาะรูใหม่นะครับ สองรูนะครับ เดี๋ยวต้องให้คนมาซ้ำนะครับ พอดีไม่ว่างนะครับ เดี๋ยวต้องให้คนมาซ้ำ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ครับผม ก็ขาดไปอีกหนึ่งหลังนะครับ รู้สึกจะขาดบ่อยนะเราเดี๋ยวนี้ ครับผม ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผม เราก็ยามหนูเสร็จตอนเช้าเราเก็บกับดักเสร็จแล้วนะครับ ก็มาสรุปยอดกันนะครับ เมื่อคืนได้เจ็ดนะครับ เช้าได้หกนะฮะ ก็พอได้ขยี้น้ำพริกนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเจอกัน